สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ดอกบัวอัญชุลีนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบเซนติเมตรค่ะจำนวนแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว เจ็ดสิบเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ สามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะ จับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมาค่ะ เส้นที่สามพับเฉียงมา เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ มือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สามไป รวบเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะ นะคะ พาดข้ามสามเส้นไป เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นนี้ค่ะ จับมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาเลย นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะคะหนึ่ง สอง สามนี่นะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะคะ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะนับหนึ่ง สอง สามนะคะ สอดรูที่สามเนี่ยค่ะลอดหนึ่งเส้นนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงลงมา นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะสอดลอดสามเส้นไปค่ะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบ เซนติเมตรค่ะ จำนวน แปด เส้นค่ะ นะคะ สอดรอบไป ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ตัดเส้นออกมานะคะ จับริบบิ้นขึ้นไป พับลงมาค่ะ บิดเป็นกรวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ สอดลอดกลับไปนะคะ บนปลายริบบิ้นนี้นะ ลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ นะคะจับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับมาด้านหลังนะคะ สอดลงไปค่ะ คล้องลงไปในเส้นสีฟ้านี้นะคะนะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ สอดคล้องในเส้นสีฟ้านะคะ นะคะ แบบแบบนี้นะ จับตะแคงมาด้านนี้ค่ะ พับขึ้นด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะบิดเป็นกลวยมานะคะ สอดลงไป นะคะดึงมาแบบนี้ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็พับสอดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านนี้ค่ะ พับลงมานะ บีบเป็นกลวยมาค่ะ สอดลงไปแบบนี้ นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ พับนะคะ ขึ้นสอดขึ้นด้านบนแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวอัญชุลีนะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ